วรศิลป์ ธนวัฒน์ชูแพ้ว เซฟความพร้อม ผู้เล่นของทั้งสองทีม เริ่มเกมก่อนครับเขาคิริส วิเชียรไหลขึ้นหลังปิยบุตร ออกขวาให้บารเมศเดชผล บารเมศโอ้โหมาตรงนี้ไม่เกี่ยวไม่อยู่ครับจักริดมาน้อย ทักทายก่อนเลยครับไตรรัตน์บัวเพียน เคาะมา ให้ไตรรัตน์เบิ้ลโอ้โห หมายเลขที่13 33ครับ อนิรุทธบดีรัตน์ จักริดยิงด้วยซ้ายโอ้โหทีมด้วยซ้ายฉีดยา โอ้โตลูกโมงกันอยู่ครับ บารเมศจักริดล็อกไปได้ครับจ่ายมาปิยบุตรดึงหนีออกมาบารเมศ ลองอยู่ออกขวาให้จักริดจักริดยิงโอ้โหลูกนี้ไม่ได้ครับ ผู้สาวประตูรับไม่ได้ครับ ผู้สาวประตู จักริดไปไม่ได้ครับ บอลออกไปครับ เปลี่ยนบอลไปทางซ้ายให้กับวิเชียรออกขวามา จักริด ยิงไกลครับโอ้โหประตูทุบออกมาได้ครับ ยังไม่รู้ชื่อประตูยังมองไม่เห็นเบอร์ บารเมศเดชผลเปิดมาให้กับวิเชียรบริรัตน์เข้ากลางมาปิยบุตรบอลไปลูกมาถึงวิเชียร ติดกองหลังครับ โอ้โหบล็อก เสิร์ฟ ประสิทธิ์ภูลหงษ์เปิดมาติดฝั่งนี้ครับ อนิรุทธ 0-0ครับรอบรองชนะเลิศคู่ที่2ฟุตซอลวังตะแบกครับครั้งที่1ไปได้ไหม โอ้โหลูกนี้ ยังได้อยู่ครับปิยบุตรนวมไทยจ่ายริมเส้นมาจากกิจเกี่ยวไม่ติดครับลูกนี้ โอ้โห ได้ลุ้นเหมือนกันครับ ได้ไหม ออกขวาไปไต่รัดบัวเพียนเจอบารเมศ วิเชียรปิยบุตรออกขวาสวยครับจักริด ยิงครับโอ้โหมาประตูศิวสิทธิ์ คีรีลำครับ ศิวสิทธิ์ก๊กลำครับ โอ้โหลุ้นระทึกเลยครับ ยิงไม้ทีติด ศิวสิทธิ์ก๊กลำครับ ยิงซ้ำอีกทีไม่ได้ครับจากเกตมาน้อย โดนโต้บ้างนะครับ เปิดมาไม่ถึงสิริชัยถ้ำแก้วครับจักริดออกขวามาให้ปิยบุตรครับ ปิยบุตรไปทางแคบ วิเชียรเคาะไปให้กับจักริดจักริดเล่นสั้นง่ายๆมาให้ปิยบุตรยิงด้วยซ้ายติดบล็อก อนิรุทธเปิดยาวมาให้สิริชัยถ้ำแก้ว โดนบารเมศเดชผลสกัดออกได้คิกอินครับฝั่งเขาคิริศ สิริชัยถ้ำแก้วสิริชัยเปิดติดบารเมศ ปิยบุตรทำไงปิยบุตรไปได้ไหมไหลทะลุช่องสวยครับบารเมศเดชผลแตกเข้าขวายิงไม่ได้ครับซ้ำดาบสองได้ไหมไม่ได้ครับกองหลังบล็อกออกมาได้ครับอนิรุทธบดีรัตน์ ปิยบุตรบอลเข้าไปกลางแถวสองวิเชียรยิง เรียบร้อยไหม โอ้โห
งานหนัก
1-0เลยครับ
โจนกดน้ำอีกขวดนึง
วิเชียรบดีรัตน์
ไอ้ตาลงก็นั่งกูเลย เดี๋ยวใครวะดูได้ก่อนดูได้ก่อน ไอ้เจมส์เจมส์กดน้ำในคูลเลอร์ให้หน่อย กดน้ำในโดนให้หน่อย
ความเร้าใจเกิดขึ้นแล้วครับ ไต่ดัดสิริชัยขวางขวาไป เติมไม่ทันครับลูกนี้อนิรุทธบดีรัตน์ เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งคุยป้อม ปิยบุตร ขึ้นหลังมาให้วิเชียร เวียนออกขวามา จ่ายทะลุมาไม่ผ่าน อนิรุทธ แต่ดัดบัวเผียนพลิกมาโอ้โหโดนชกแล้วครับวิเชียรบดีรัตน์
โอ้โห 2-1
2-1 ครับ ออกขวามาให้กับจักริดมาน้อยจักริดโอ้โหเสียหลักลงไปครับวิเชียรบดีรัตน์ โอ้โหใจกว้างครับ เริ่มเกมใหม่ครับ สิริชัยล็อกไม่ผ่านโดนจักริดมาน้อยสกัดออกก็ได้ครับ ได้มาเอาลูกนี้ จิรายุวิเชียรบารเมศเดชผล บารเมศเปิดเข้ามาโอ้ไม่ทะลุครับโดนโต้มาครับสันติพลพลออกขวาไป สิริชัยไม่ได้ครับโดนวิเชียรบดีรัตน์สกัดออกไปได้ครับ 1-0เหมือนเดิมครับสีส้มนำอยู่ครับคุยป้อมรอบรองชนะเลิศคู่ที่2ฟุตซอลวังตะแบกครับครั้งที่1แถว2รออยู่ครับจิรายุโอ้โหซัดเต็มข้อเข้ากรอบเลยครับ โอ้โหวรายุปิ่นใจครับ เปิดไปได้ไหมลูกนี้ โอ้โหความเข้มข้นเร้าใจยังอยู่ครับ ทางฝั่งทีมคุยป้อมขอเวลานอกครับหนึ่งครึ่งขอได้หนึ่งครั้ง ครั้งละไม่เกิน1 นาทีครับ แล้วก็จบคู่นี้ก็คงให้นักกีฬาพักสักนิดหนึ่ง เพราะว่าคู่ที่ชิง เพิ่งเล่นจบหมาดๆความเข้มข้นเร้าใจจะได้มีมากขึ้นครับ เปิดตรงนี้อาคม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 เอาไปเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้ เปิดเบาๆ เริ่มเกมครับหลังจากที่ต่อขอเวลานอก บารเมศเปิดมาติด สันติสีชัยพลิกมาข้างๆ สีชัยทำแก้ว โอ้โห สีชัยเปิดไปติดบารเมศเดชผลออกบอลเลยไปทางซ้ายให้กับปิยบุตรนุ่นไทยปิยบุตรไปทางแคบจ่ายมาให้จักริดแต่พลิกมายิงซ้ายก้อยไม่ได้ครับเฉียดเสาสองไป โอ้โห เฉียดไปเฉียดมาทั้งคู่เลยครับตอนนี้ โอ้1-0อยู่ครับสีส้มนำอยู่ครับคุยป้อม โตลูกมงครับบารเมศมงออกมาครับ สิริชัยดูดบอลลงได้ครับ ยิงไกลไม่ตรงกรอบครับ ประสิทธิ์ภูลหงส์ขว้างเปิดมา ปีบุตรโอ้เกี่ยวไม่ถึงครับ แต่รัฐ สันติ การแฮนด์บอล ตัวสินให้ทั้งฝั่ง อนิรุทธบดีรัตน์ครับเปิดมาให้กับไตรรัตน์ หมายเลขอ้อไม่ใช่ครับหมายเลข11นิทัศน์ โตกลับบ้างครับคุยป้อม จากกิจออกขวามาให้โอ้โหลึกไปนิดนึงครับ ไม่ถึงปิยบุตรนะ นิทัศน์อนุสน อย่างเข้มข้นเราใจอยู่ครับรอบรองชนะเลิศคู่ที่2สีส้มคุยป้อมสีดำเขาคิริต บ้านใกล้เรือนเคียงกันแล้วครับ บารมีเดชผลไม่ทัน ความเข้มข้น มองไปไม่มีใครครับ สันติพลาพล ประสิทธิ์ผู้หงส์สามตัวเปิดติดอนิรุทธ สิริชัยบัง แล้วเปิดเข้ากลางไปให้กับสันติ สันติเคาะคืนหลังมา เปิดโอ้โหไม่ตรงกรอบมาเกือบได้ลุ้นเหมือนกันฝั่งเขาคิริต แต่มุมของทางฝั่งเขาคิริต อย่าง 1-0 เท่าเดิมครับครึ่งเวลาแรกสีส้มนำคุยป้อม จบคนนี้ก็ให้ ทีมที่เข้าชิง ที่จบไปเมื่อสักครู่ คู่นี้ได้พักสักนิดนึง
4 ทุ่มอ่ะ เย็ดเข้
โอ้โห เรียบร้อยครับจอมเข้าฮอตนะครับสิริชัยทำแก้วตีเสมอให้กับทีมเขาคิริตด้วยนะครับ อดีตสุโขทัยเอฟซีด้วย เล่นลีกภูมิภาคดิวิชั่น2ก่อนที่จะขึ้นไทยลีกครับหมายเลข77สิริชัยทำแก้วตีเสมอให้กับทีม ทางฝั่งทีมเขาคิริตขอเวลานอก หนึ่งครึ่งขอได้หนึ่งครั้ง ทีมที่ขอเวลานอกอยู่ในจังหวะบอลได้เปรียบผู้ตัดสินก็เป่าให้ทันทีนะครับ โอ้เร้าใจครับเกมลุ้นระทึกเบียดกันไปมาครับ กีฬาสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับ
รองเท้าพี่ปิติใส่ตัวหนังคูสีชมพูแม่งแพงยิ่งหาย
สังคมมากมายนอกจากตัว นักกีฬาแล้วก็จะเป็นครอบครัวเขา
ของแท้
ชื่อเสียงนามสกุลเขาก็จะ ได้เป็นที่รู้จักของคนในตำบลในอำเภอถ้าไปถึงระดับจังหวัดคนก็จะรู้
ฮะ
ถ้าใครไปติดระดับสโมสรก็จะรู้จักกันไปทั่วประเทศนะครับ ผาต่ายก็ติดทีมชาติไปคนแล้วนะครับ จากโรงเรียนชุมชนบ้านเขาแก้วติดนักเรียนไทย รุ่นอายุไม่เกิน18ปีประมาณสัก 6-7 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้เล่นให้สโมสรเชียงใหม่ FC จากนั้นแล้วก็ไปเล่นให้จุฬายูไนเต็ดแล้วก็ BBCU อนุวัฒน์คมโยธาจากโรงเรียนชุมชนบ้านเขาแก้ว ไปเล่นที่ประเทศจีนด้วยครับเริ่มเกมใหม่ครับฟุตซอลวังตะแบกเราไม่รู้ว่าใครจะก้าวไกล เด็กเยาวชน คนโตๆก็มีงานมีการทำกันแล้ว ก็คงจะเป็นรุ่นน้องๆที่กำลังรุ่งขึ้นมา กีฬาสร้างมิตรภาพที่ดีครับนักฟุตบอล 99% รู้จักกันหมด ออกขวาว่าบารเมศเดชผลเปิดมาไม่ผ่านนิทัศน์เปิดแล้วให้ สิริชัยทำแก้วครับสิริชัยยิงไม่เข้ากรอบ
นี่ครึ่งแรกครึ่งสองวะ
ผู้ตัดสินให้เป็นลูกเล่นจากประตูขึ้นมาครับ
ดูแฟนกัน
ประสิทธิ์ผู้ระหง
แฟนกันเดินแล้ว
นิทัศน์อนุสนจักริด
กูก็ไม่เปลี่ยน
บอลออกไปโดนสกัด ที่บึงมานก็ติดทีมชาติไปคนฮะ8 ปีได้แล้วมั้ง
ไม่รู้จักครับ
เด็กหญิงกาธิการอดกสิกรรม ได้อันดับ3ของทวีปเอเชียเช่นเดียวกันเลยครับ ฟุตบอลหญิง เป็นไปได้นะครับบอลหมู่บ้านเนี่ยไปติดทีมชาติอย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่ส่งทีมคนที่จัดงานหรือผู้ให้การสนับสนุนถือว่ามีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ปองคุณแก้วพงศ์อาคมคำแปลงใจอบต.ไพรัตน์หนองหลวง แล้วก็นักฟุตบอลทีมเด็กวัง FC และวังตะแบกรุ่นเยาวชนที่ช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน รวมทั้งนักฟุตบอลทุกทีมที่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย เปิดไปครับ นิทัศน์ เปิดมาปิยบุตรบังพลิกดีดมาลูกนี้ข้ามคาน ยิงซ้ำอีกทีครับโอ้โหลูกนี้กระชอกมาไม่มีใคร ออกด้านข้างไปครับ ขึ้นหลังมาแถวสองหลอกให้ยิงไกลมาวิเชียรบดิรัตน์ ผู้ทำประตูแรก คุยป้อมก็ยังนำอยู่ณเวลานี้ครับเอาเสมอกันอยู่ครับ สิริชัยถ้ำแก้วตีเสมออยู่ 1-1ครับครึ่งเวลาแรก ไปแล้วครับ วิเชียรบดิรัตน์โขกทิ้งออกมาด้านข้าง เล่นสั้นเร็วไว้ครับนิทัศน์เปิด ติดบารเมศ
หมดแล้วหมดเวลาละ
วิเชียรปิยบุตรออกเกี่ยวนี้ เกี่ยวมาเลข33เกี่ยวทำฟาวครับ อานิรุตบดีรัตน์ทำฟาวปิยบุตรน่วมไทยครับ แต่ฟรีคิกครับทางฝั่งคุยป้อม วิเชียรเปิดแล้วมาให้ปิยบุตร เปิดไป ไหลขึ้นหลังมาให้ปิยบุตรน่วมไทย บารเมศเคาะคืนปิยบุตรเบิ้ลเร็วมาให้จักริดบัง ปัดเลยโหกระแทกแปรมาสวยน้ำหนักทิศทางพอดีเป๊ะสิริชัยโยกเข้าขวาลึกยิงติดบล็อกครับ บล็อกวิเชียรบดีรัตน์ออกด้านข้างฝั่งโน้นครับแต่คิกอินเข้ามาครับทางฝั่งทีมเขาคีริส เขาคีริสไปได้ไหมบารเมศปอเต็ดยิงซ้ำข้ามคานไหม สิริชัยถ้ำแก้ว 1-1ครับขึ้นเวลาแรกรอบรองชนะเลิศคู่ที่2เริ่มตั้งเกมใหม่ครับทางฝั่งคุยป้อม ปิยบุตรไปที่บารเมศมาที่ วิเชียรบดีรัตน์ วิเชียรเข้ากลางมาปิยบุตรเบิ้ลมาจักริดเกี่ยวไม่ถึงครับ ไตรรัตน์บัวเผียนจักริดได้บอลยิงไกลครับ บารเมศมงชงมาปิยบุตรข้อขวามาให้จักริด จักริดป้ายขึ้นมาให้กับบารเมศ บารเมศ จิ้มมาให้จักริดจักริดมาปิยบุตรเบิ้ลคืนติดบล็อกอานิรุตบดีรัตน์ ออกไปเส้นหลัง เล่นก็มุมเข้ามา อย่างหนึ่งเท่าอยู่ครับ ยิงเข้าไปติดบล็อกครับแม่วิเชียรบดีรัตน์ไม่ถึง1 เท่าครับครึ่งเวลาแรก รับรองชนะเลิศคู่ที่2
โอ้
เริ่มเกมใหม่ครับ คุยป้อม ปิยบุตรน่วมไทย โอ้ชิงสวยครับตรงนี้ ยิงข้ามคานครับปิยบุตรน่วมไทย ลูกเด้งหนีเท้าครับ ตอนนี้ก็ เกมทันกันแล้วครับ ครับแล้วผู้ตัดสิน ธนวัฒน์ ชูแพ้วปาทวีบนเวลาการแข่งขันรอบรองชนะเลิศคู่ที่2ผลปรากฏว่าเสมอกันอยู่ครับครึ่งเวลาแรกสีดำ เขาคิริสคุยป้อมขึ้นนำก่อนครับสีส้มจาก หมายเลข4ครับวิเชียรมณีรัตน์แล้วก็หมายเลข77สิริชัยท่อมแก้วตีเสมอให้เขาคิริสได้เป็น1-1สักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อ